สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2จะมา present เกี่ยวกับ Young Entreprenenurship นักธุรกิจวัยใส ในปีที่แล้วบริษัทของเราชื่อมินิเจลลี่เราขายเยลลี่ให้ผู้ปกครอง ขายให้ teacher ขายให้น้องอนุบาล ขายให้พี่ประถม เมื่อก่อนเราขายดีมากครับ
ซึ่งปัญหาของเราในปีที่แล้วคือเสียบเยลลี่แล้วเยลลี่ขาดเยลลี่ละลายไม้หักค่ะ
แล้ว
ปีนี้พวกเราจะทำอะไรกันดีล่ะ
เราอยากขายขนมปังปิ้งอ่ะ
เราอยากขายช็อกโกแลตอ่ะ
เราอยากขายไก่ทอดอ่ะ
เราอยากขายวุ้นหลอดอ่ะ
ผลปรากฏว่าไอติมหลอดมีคะแนนมากที่สุด บริษัทของเราเลยขายไอติมหลอด
Memory to Rainbow Ice Cream
เอ๊ะแต่ก่อนที่บริษัทของพวกเราจะออกผลิตภัณฑ์ พวกเราจะต้องรู้อีกไหมครับ
อย่างแรกที่พวกเราต้องรู้เลยก็คือ ความต้องการของลูกค้าวัยต่างๆ นั่นเองค่ะ โดยพวกเราจะแบ่งกลุ่มลูกค้าออกดังนี้
วัยอนุบาล คือน้องที่อายุ 2-6 ปี วัยนี้จะเป็นวัยที่ชอบเล่น ชอบความสนุก สดใส พูดคุยเก่ง จึงมีความต้องการขนมที่สีสันสวยงาม ราคาถูก แต่ก็ต้องมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ
กลุ่มที่ 2 ลูกค้ากลุ่มที่ 2 นะคะ ลูกค้าวัยประถมจะอายุ 7-12 ปี วัยนี้จะเป็นวัยที่ร่าเริง สดใส อยากรู้อยากลองชอบทำสิ่งแปลกใหม่ วัยนี้จะต้องการขนมที่อร่อย รสชาติดี สีสันสดใส สวยงาม ซื้อแล้วรู้สึกคุ้มค่า มีของแถมหรือของให้สะสม แต่ก็ยังต้องมีประโยชน์ด้วยนะคะ
กลุ่มที่ 3 ลูกค้าวัยรุ่นคือพี่ๆอายุ 13-19 ปี วัยนี้จะเป็นตัวของตัวเอง ชอบความทันสมัยตามกระแส ชอบขนมที่รสชาติอร่อยคุ้มค่า ถ่ายรูปออกมาได้น่ารับประทาน ถ้าเป็นสินค้าตามกระแสจะเป็นที่นิยมในวัยนี้มากครับ
กลุ่มที่ 4 ลูกค้าวัยผู้ใหญ่จะมีอายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 50 ปี ลูกค้าวัยนี้จะเลือกแต่ของที่จำเป็น คิดก่อนซื้อ การบริการที่ดีค่ะ
และลูกค้ากลุ่มสุดท้าย ลูกค้าวัยสูงอายุจะมีอายุ 50 ปีขึ้นไป และลูกค้าวัยนี้จะชอบสินค้าที่รักสุขภาพ มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีบริการที่ดี และรสชาติไม่หวานมากค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็ได้รู้ความต้องการของลูกค้าแต่ละวัยแล้ว โดยกลุ่มของเราจะมีตั้งแต่วัยอนุบาลไปจนถึงวัยผู้สูงอายุเลยค่ะ ต่อไปพวกเราต้องวิเคราะห์เกี่ยวกับคู่แข่งในตลาดต่างๆ เพื่อที่จะได้เข้าใจคู่แข่งทั้งในเรื่องผลิตภัณฑ์กลยุทธ์การตลาดต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้เราออกแบบผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
บริษัทแรกที่เราวิเคราะห์นะครับ คือร้านเซเว่นเซนเซนเซนเป็นไอติมซันเดย์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีนะครับเซเว่นเซน เป็นไอติมซันเดย์ที่มีสีสันสวยงามและท็อปปิ้งหลายอย่าง ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 99-499 บาทเลยครับ
จุดแข็งของร้านสเวนเซ่นนะคะ เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียง มีเมนูและท็อปปิ้งหลากหลายที่สำหรับนั่งรับประทาน บริการในร้านที่ดีพนักงานแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ส่วนจุดอ่อนนะคะ มีราคาสูงมีขายแต่ในห้างสรรพสินค้าจึงหาซื้อได้ยากนั่นเองค่ะ
ส่วนกลยุทธ์ของร้านสเวนเซ่นนะคะ คือการมีสินค้าตามฤดูกาลมีการโฆษณาและโปรโมทที่น่าสนใจโดยใช้สื่อออนไลน์ต่างๆ และมีการจัดโปรโมชั่นอยู่เสมอทำให้สามารถดึงดูด ลูกค้าได้อย่างดีนั่นเองค่ะ
บริษัทที่สองนะครับ คือบริษัทไอศกรีมไผ่ทอง ร้านไอศกรีมไผ่ทองจะเป็นร้านไอศกรีมโบราณที่มีเอกลักษณ์เป็นไอศกรีมรถเข็น มีรสชาติที่หลากหลาย ราคาถูก สามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัยครับ
จุดแข็งของร้านไอศกรีมไผ่ทองคือ จุดแข็งของร้านไอศกรีมไผ่ทองมีราคาถูก มีรสชาติให้เลือกหลากหลาย มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ส่วนจุดอ่อนของร้านไอศกรีมไผ่ทอง คือการจัดจำหน่ายไม่เป็นหลักแหล่ง เนื่องจากเป็นแบรนด์ที่มีการขายโดย ใช้รถเข็นหรือมอเตอร์ไซค์เข้าไปสาธิต
และกลยุทธ์ของ ร้านไอติมไผ่ทองคือ การคง เอกลักษณ์ ของความเฉพาะตัว ของทางร้านทั้งรสชาติครับ
บริษัทที่สามนะคะ คือร้านไอศกรีมเดลี่ควีนเป็นร้านไอศกรีมที่เป็นไอศกรีม soft serve รสชาติอร่อยท็อปปิ้งหลากหลายและ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทางด้านรสชาติและการเสิร์ฟที่ต้องคว่ำแก้วก่อนค่ะ จุดแข็งของร้านเดลี่ควีนนะคะ คือมีเมนูที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นไอศกรีม เค้ก เครื่องดื่ม มีเอกลักษณ์เฉพาะในการเสิร์ฟ ส่วนจุดอ่อน คือหาซื้อได้ยาก เนื่องจากมีแค่ในห้างสรรพสินค้า และราคาแพง โดยราคาจะอยู่ที่ 10-499 บาทเลยค่ะ
กลยุทธ์ของร้าน Dairy Queen นะครับ คือมีเอกลักษณ์ในการเสิร์ฟที่ต้องคว่ำถ้วยก่อน สินค้าหน้าตาน่ารับประทาน ถ่ายรูปได้สวย มีสินค้าใหม่ๆ ตามฤดูกาลเสมอ มีการโปรโมทผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ทำให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงโปรโมชั่นได้ง่ายนั่นเองครับ
คู่แข่งของเราที่น่ากลัวที่สุดคือสหกรณ์ค่ะ
จุดแข็งของร้านไอศครีมเนสเล่นะครับ คือหาซื้อได้ง่าย มีรสชาติให้เลือกหลากหลายครับ ส่วนจุดอ่อนคือ คล้ายกับแบรนด์อื่น ในท้องตลาด ก็เลยไม่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั้นเองครับ
บริษัทที่ 4 นะคะ คือร้านไอศครีมวอลค่ะ ร้านไอศครีมวอลเป็นแบรนด์ไอศครีมที่มีชื่อเสียงยาวนานกว่า 100 ปี ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีผลิตภัณฑ์หลากหลาย ราคาไม่แพงและมีเพลงที่ทุกคนคุ้นหูกันดีคือ ตือดือดือตือดือดือตือดือดือ นั่นเองค่ะ จุดแข็งของร้านไอศครีมวอลนะคะ คือราคาถูกโดยราคาของไอศครีมจะอยู่ที่ 10-30 บาทค่ะ ไอศครีมวอลจะมีวางขายทั่วไปและมี Delivery อีกด้วย ส่วนจุดอ่อนนะคะ คือ ผลิตภัณฑ์มีความคล้ายกับแบรนด์อื่นในท้องตลาดนั่นเองค่ะ
กลยุทธ์ของร้านไอศกรีมวอลนะครับ มีการออกผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ตามกระแสหาซื้อได้ง่ายมีจำหน่ายทั้งในโรงเรียน ร้านค้าทั่วไป ร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าและรถเดลิเวอรี่
จุดแข็งของเรา คือราคาถูก หาซื้อได้ง่ายดีต่อสุขภาพค่ะ
คุณค่า 5 ข้อของเรานะครับ มีสะอาดสดใหม่ ปลอดภัยรักสุขภาพ และสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยครับ
และนี่คือแผนผังองค์กรของบริษัทพวกเราค่ะ
หนูอัญญาประธานบริษัท
ผมฮาร์เปอร์ครับ เป็นรองประธานบริษัทครับ ผมซีครับ
หนูแปมค่ะ
พวกเรา
คือผู้จัดการฝ่ายแบรนด์ค่ะ
หนูไบร์ทค่ะ
หนูไพลินค่ะ พวกเราคือผู้จัดการ
ฝ่ายออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ
หนูเลิฟค่ะ
หนูข้าวหอมค่ะ
หนูแตงกวาค่ะ
พวกเราคือผู้จัดการฝ่ายผลิตค่ะ
หนูอันซีนค่ะ
ผมนาวาครับ
พวกเราคือผู้จัดการฝ่ายการตลาดครับ
หนูไข่มุกค่ะ หนูโฟลลี่ค่ะ หนูพายอาค่ะ
พวกเรา
คือผู้จัดการฝ่ายขายค่ะ
ตะวันครับ
ผมพีทครับ
พวกเราเป็นฝ่ายการเงินครับ
ผมชื่อน้องปังครับ
ผมชื่อน้องพุทธครับ พวกเราอยู่ฝ่ายประสิทธิภาพธุรกิจครับ
ธุรกิจครับ
และพบกับสินค้าของพวกเราได้เร็วๆนี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
โอเคก็ ขอบคุณค่ะ เป็นตัวแทนคุณพ่อคุณแม่ที่ตอนนี้ยิ้มกันยิ้มแฉ่งทุกคนเลย ก็รู้สึกดีใจในพัฒนาการของน้องๆทุกคนเนาะสดใสแล้วก็ร่าเริงมาก แล้วก็เห็นถึงความแบบ มีความพยายามเนอะซ้อมบทกันเยอะเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือและแนะนำจากคุณครูทุกท่านด้วย ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็เด็กๆเก่งมากนะตบมือให้ตัวเองหน่อย
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและก็คณะคุณครูด้วยนะคะ ก็ วันนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ลูกๆทุกคนสดใสมากค่ะ แล้วก็พูดเก่งกันเยอะเลย ก็ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ